ก็คือวันนี้ก็ไม่อะไรมากครับ คือผมเห็นไอ้คนหนึ่งมันชื่อว่าไอ้โอแมนอะไอ้คนที่แม่งอ้วนๆแบบใส่ผ้าคลุมสีดำไอ้คนนั้นอะคือตะกี้คือผมไปเจอแม่งไว้แล้วผมคาใจ คือผมไปโลกมันปุ๊บ มี phantom ตัวแดงอยู่ประมาณ3 ถึง 4 ตัว ผมกำลัง PVP อยู่แล้ว แม่งใช้ Wrath of God อะใช้แบบสไลด์สไลด์ใช้แบบรัวๆ คนในห้องแม่งตายหมดเลยอะเหลือผมรอดคนเดียว ผมก็งงมากไง แล้วผมก็โดนแม่งฆ่า คือผมอยากรู้ว่าแม่งมันเป็น GM หรือมันเป็นใครอ่ะ คือมึงเป็นใคร มึงใช้พลังแบบนี้อ่ะ แล้วดูแม่ง คราวนี้ผมก็เลยตามมันมาอีกรอบนึง มาในห้องคนอื่น แล้วเจอมันพอดี แม่งขว้างก้อนขี้หมา แม่งเป็นร้อยลูกพร้อมกันนะ คือมึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็น GM เหรอ แม่งโคตรเวอร์อ่ะ งงมาก คือผมก็ไม่ได้อะไรมาก แค่ผมอยากรู้ว่ามันเป็นใครก็เลยลองมาเดินเล่นกับมันดู แล้วดูพวกแม่งทำไมคนสองคนถึงมาอยู่ในโลกเดียวกันได้ โดยที่ไม่เป็นร่างวิญญาณ คือทำไมไอโอแมนถึงมาอยู่โลกของไอคนนี้ได้ โดยที่ไม่เป็นตัวขาวหรือตัวเหลืองตัวแดงตัวฟ้าอะไรก็ช่างแม่ง แล้วดูแม่ง parry โล่บ้านพี่มึงเหรอ อะไรอ่ะ คือผมงงมาก อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ดูมันเล่นกัน คืออะไรวะ คือกูงงอ่ะ เอาง่ายๆ โอ้ แล้วดูมันดูมัน มันก็ไม่ฆ่าผมนะ ผมก็มายืนถ่ายทอดสดเลย คืออยากให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าแม่งมีไอ้พวกนี้อยู่อ่ะ คือคุณเป็น GM เหรอครับ ใช้พลังดูแม่งปล่อย buff คนลูกคนแม่พี่มึงอะปล่อยเป็นร้อยลูกอ่ะ เอากับมันดิ คือ แล้วพวกแม่งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันปะเนี่ย แก้ผ้ามายืนปล่อยอะไรไม่รู้อ่ะไอ้ดูช็อตต่อไปแล้วกัน คือช็อตนี้ผมก็ว่าเวอร์แล้วอ่ะช็อตต่อไปแม่งโคตรบ้า ดูมันเล่นกัน ดูมันเล่นกัน ดูแม่ง แม่งยิงธนูไฟหรือมันทำอะไรไม่รู้อ่ะ แม่งยิงอย่างกับจรวดต่อต้านอากาศยานมันเป็นหนังสงครามเหรอเนี่ย โอ้โห จะบ้าตาย แม่งเอ้ย <laughs> ดูมันเล่นกัน คือถ้าใครรู้อะไรก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ ผมไม่อะไรมากหรอก ไม่ได้เสียดายอะไรอยู่แล้วแหมแหวนแตกเลย ก็แค่อยากรู้ว่าพวกมันเป็นใครหรือว่ามันมี skill อะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ เออ ดูมันปล่อยหมอกกันจนมองไม่เห็นทางเลย โอเค ก็ฝากดูกันด้วยนะครับ ว่านี่มันคืออะไรกันแน่ ผมก็งงๆจำชื่อมันสองคนไปด้วยนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปละ สวัสดีครับ